คู่นี้เป็นคู่เอกในรายการนะครับชิงรางวัล สองหมื่น บาทนะครับ ปอด์นสวนเบญแลกข้ามหัวกับเจ้าต๊ะพุทธบูชานะครับ แซมศรีนครินทร์เป็นตัวชงนะครับ นะครับ โอ้โห นะครับสำหรับคู่นี้ครับชิงรางวัล สองหมื่น บาทนะครับ เป็นยัง ครับ ครับตอนนี้สกอร์ครับศูนย์ต่อสองครับนะครับสู้กันยากนะฮะคู่ต่อทุกที่นะฮะว่ากันไปนะครับดูกันยาวๆครับ ล้นนะครับ โอ้โหมาดูแต้มของเจ้าปอนสวนเบนนะครับนี่ครับ หนึ่งต่อสองครับมาแล้วนะครับนะฮะ โอ้โหคู่นี้เจ้าตานางรองนี่เพิ่งฮอตมานะครับเอาชนะที่ซุปเปอร์ไฟท์มานะครับ นะฮะเรามา จะเป็นยังไงครับนะครับ นะครับ ต้องตีอย่างเดียวนะครับเจ้าปอนนะฮะ จังหวะนี้ครับ ไม่ข้ามนะครับนี่ครับ สองเท่าครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ หล่นนะฮะโยกขึ้นมาฟาวครับโอ้ นะครับ เป็นแต้มนะครับสามต่อสองครับ แซมศรีนครินทร์เป็นตัวชงครับ แชร์เข้ากลุ่มด้วยนะครับ ยกขึ้นมา โอ้ นะฮะสองต่อสามนะครับจะกลับไปอยู่ภูมิลำเนานะฮะ นะฮะปอน สวนเบน โอ้ไม่ได้นะครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห สามเท่านะครับ สามต่อสามครับ ยกขึ้นมานะครับ
มานี่มามา พันหนึ่ง
สี่ต่อสามครับ อ๋อ โอ้โหลูกปล่อยลงเฉยเลยครับ ห้าต่อสามนะครับ ง่ายครับยกขึ้นมา โดนเกี่ยวได้ครับ โอ้โห ได้แต้มนะครับ หกต่อสามครับนะครับ
ปะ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 ไอ้พี่ชิด พี่ชิด ห้าสาม
โดนแล้วเอาคืนมานะครับนี่ครับ สี่ต่อหกครับนี่ครับอยู่ที่ตัวชงนะครับนะครับ สี่ต่อหกครับ
ตีแต่กับตะอ้วนเนาะโอ้ย
หัวเน็ตเน็ตตีมาหน้าขวาเลยครับ
ก็วะ
เอาเลย นะครับ ยอขึ้นมา โอ้โหจังหวะนี้ครับสี่ต่อหกครับ เปิดซ้ายครับ ยอขึ้นมา กระโดดสูงครับ ยอขึ้นมา โอ้โหตีหัวดีครับจะปอนครับ ง่ายๆครับเดี๋ยว โอ้ หัวเน็ตครับ ห้าต่อหกครับ ห้าต่อหก โอ้โหนะครับ นี่แหละครับขา ขาซ้ายเจ้าแซมนี่แหละครับโอกาสนะฮะ นะครับ ย่อขึ้นมา โอ้โห แลกคาฟรีกับปอนก็สูสีกันครับโอ้จังหวะนี้ครับ โอ้ล้นครับ โอ้โห แซมหายครับโอ้จังหวะนี้ครับ ยังเกี่ยวได้ครับย่อขึ้นมา โอ้ หกเท่าครับ หกเท่าครับนี่ครับ หกต่อหกครับเปิดหัวครับ ย่อขึ้นมาล้นครับ โอ้โห โอ้ บายแล้วครับ นี่ครับ เจ็ดต่อหกครับนี่ครับ อยู่ที่เจ้าแซมนะครับ ฝั่งนี้ก็สู้ทันทีนะครับ นี่ครับจะซื้อตัวยกครับ โอ้ โอ้โห ตีหัวครับ มานะครับ เปิดจังหวะนี้ครับ ยอขึ้นมานะครับนี่ครับ โอ้โห เจ็ดต่อครับนะครับเข้ากลุ่มด้วยครับ ตะนางรองเปิดนะฮะ ติบยกขึ้นมา โอ้โหตีหัวครับ มาดูลูกเสิร์ฟนะครับ โอ้โห ยกขึ้นมา โอ้โหดิดเกี่ยวครับ
เอามือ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 มามาเดี๋ยวเร็วเร็วมือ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 เสิร์ฟมือเสิร์ฟมือเสิร์ฟ โอเคคนละคนละพันเนาะ
ยกขึ้นมาต่ำครับ ออกกลับไปแล้วครับ ยกไม่ได้ครับนี่แหละครับคือปัญหานะครับ แปดต่อเจ็ดครับนี่ครับเปิดหัวครับ ยกขึ้นมาทางนี้ก็หายครับนี่ครับ โอ้ พี่ขวาเน็ตครับ ได้แต้มเหมือนกันครับแปดเท่าครับ ตัดจะหยอดนะครับกระติบ เดี๋ยวก็ล้นครับ โอ้ ไม่บอกกันครับไม่คุยกันนะครับ อยู่ที่ตัวชงนี่แหละครับวัดกันนะแซมกับกระติบครับ นะครับ โอ้ต่ำครับโอ้ลูกนี้ครับ โอ้โหกระติบเจ็บเลยครับ ลงทุนไปนะครับกระติบนะครับ กระติบครับ ยกขึ้นมา โอ้โดนเกี่ยวได้ครับ โอ้เก้าต่อแปดครับนี่ครับ เก้าต่อแปดครับนี่ครับ เก้าต่อแปดครับ กระติบดิ้นนะครับ ดี โอ้โหลูกนี้ครับกรรมการว่าออกนะครับ นะครับพยายามนะฮะอย่าเดิน เดินเดินนี่ครับกระกระติบก็ ขานสายตานะฮะก็ทำเป็นเป็นธรรมดาครับเพราะลุงเมื่อสักครู่ตามสายตากระติบก็มองว่าหลงนะ จะมีผลหรือไม่กับพุทธบูชานะครับมาเล่นกันต่อครับ เออผู้ที่หนึ่งเขาอาจจะไม่ทันท่านที่หนึ่งไม่ไม่ทันก็ถามกรรมการท่านที่สองไง ก็ตามนั้นครับไม่เป็นไร เจ็บนะฮะกระติบนะครับ ไปแล้วครับกระติบน้อย เหลือแต้มเดียวเกมนะครับนี่ครับมีผลนะครับทันทีนะครับสิบเอ็ด ต่อแปดครับเหลือแต้มเดียวเกมครับ เกมสิบสามแล้วครับ เจ็บนะฮะกระติบก็ล้มนะเลือดเต็มหลังเลยครับ ยอมนะฮะนะครับผมให้ดูนะครับไปดูกระติบนะครับว่าเจ็บไม่เจ็บนะครับโอ้โหหลังเขียวหมดนะครับลูกนั้นแหละครับ แล้วเจ็บด้วยครับ